ครับทต่พรสบายดีพี่น้องอีซี่มดสุลสกุลในยามแรงๆอีกคืแก้วพี่น้องไม่ได้ตอนกแต่หึงล่ะเดี๋ยวมาลองตอนกเพิ่มพี่น้องเดี๋ยวเราเซตตอเพิ่มเถอะพอมันใกล้หนองน้ำแต่ยังไม่ได้ยินเสียงมันหองเลยเียจะลายมันจะมีเข้าเขียวแล้วเข้ายอดนะหน้ายอดนะเดี๋ยวปักขึ้นก่อน ปักขึ้นแล้วล่ะพี่นอ้องเดี๋ยวไปลุ้นไปนติดตามรับชมนสำคันเลยสิ่งซินมากมิมาเลยเดปักขึ้นเหนียวๆปักงอมนกเลย กินี่มันมาแล้วเฮาป้าอิมพิามไว้ตัวพี่ไว้จะจอมโป้พี่มันละมาวินอยู่ตันนี้โอ้ยดีนะมันยังกลับลงไปเชื่อกลับลงไปเชืิอนกหุนอยู่กิวินไปกีวินมาเยู่มันมีเฮาเชิอนกหุน ได้โตมันถือเอยู่แล้วเรียบร้อยแล้วมันนี่น้องเลยจัดไปเต็มหนึ่งวานี่นงามๆเลยพี่น้องกับบุหึงไปเลยน,นะมันเข้ามานะชัดบูจะมาล้วมันมาจะปุ๊กมาจะปากเข้าเปล่าสีผิวมัน ตัวผู้เลยเนี่ยน้องนกตัวนี้สวยง่าย่มันติดแล้วมันติดแล้วมันเกิดอยู่เลยหายขนาดตา,ายได้นี่คือตาชับนู่ตาตาเตะน,นี่นั้น เดยวเก็บขึ้นก็พนะี่น้องเขาคิดว่ามันจะมีมโดนเลาะไปเลาะมาอยู่เพรไปเพิ่นอยู่จุดชมพูผู้ไปเชื่อสิง่งแล้วพิ่งเตอบว่ามันจะได้เฮามาเช่อนกุ้นมอกี้นี้จังหวัดพราวมาเอานะเพราะว่ามันเคยมีเธอหนึง่งเลยนี่มันทือเลิกกับเฮ็ดนังเสืออยู่ ว่ามันถือแต่มันต้องยู่แล้ววะมีนานมาเอาด้หนังเบิ่งมันอยู่มาแล้วมันติ่งไปติ่งมากติงไปติงมากลุดบิดยั้งออกไปเลยแล้วมันมีเ้าเลยรอบนี้ก็เลยถือแล้วก็เพาเลยเลนมาเลยเก็บขึ้นก็ไม่หน้อยขึ้นก็จนยุ่งหมด มันทนมันหลักมันทนถือว่ามากว่าอนุกตัวน ลเลาะมือมือนะมันนี้คำบสี่โมงป่าบ่ายแล้วล่ะพอดีผ่าหลานมาหน้านําเลยเมือตะเวนแน้มันนี้ ตัวแรกของปีนี้พี่น้องแท้จริงโตสองสามเทอแล้วแหละมันทึอยังแต่ว่ามันม่ได้โตมากรอบที่สามนี่ถือว่าได้โตมากพี่น้องนกงามขนาดเลยไปแปะสิมุงมุงามมุ่งเต็มมุ่งมงามทั้งหมดอุ้มเต็มน คือว่าลกตัวนี้แก่เต็มทีแล้วเบิ่งสีผิวของมันมันบ่ะยานเลยมันสัดเข้ามาแล้ว nhang กไปเชือกเลยงามงามลกตัวนี้ขึ้นมาแล้วได้จังมัดอีสานมีอด3้ำได้สป ละมือกับมือวันนี้อ,นนอื่นจะมาลกไหมมาลกเขาจับมืออื่นนี่คุกคือคุกฟองเอามานอนหน้าพี่น้องกลับมาหัวอื่นบนตกอีกบานคอยน้องเยโอ้ยแห้งขนาดเลยตกจำเลงจงำคำน้ำจนกายอันนี้ ตุวต้วเรือเพื่อแล่นน้ำจำหน้านี่รอบนี้หลายโูลอะอะสำหรับคลิปเมื่อวานนี้กัจะต้อต้อในเสาเมื่อนี้พี่น้องเมื่อนี้หุบเขิงหุบของอ,อนอนหน้าหุบเขิงของกันเลยเต็มรถพี่น้อง มีภูยี่แดงใก่้ยี่แดงไปไว้หน้าไก่น้อยไอ้แบดนีน้เก็บเครื่องเก็บของแล้วเรียบร้อยแล้วล่ะเก็บพี่เลยเอาไปป้านอันมุ้งนำ้ำมันมุ่งน้ำมันไหลนะเอามาอหอน้าแล้วล่ะพี่น้องเลยดดรถกระโปดโผล่เป็นตีนเล็กเป็น อี่นะครับเชื่อเอาเครื่องเอาของลงกัน เอาคือสมจะไปเฮ้มาแก็เกิดเขา้ายำใส่ตัวท,ที่ผมแต่เพียบน้ำเหมือนมีอสีดำผ่านยานถดดำมีท่าน ทั้งนี้ปะทั้นั้นละนให้นี่กลับกลู้แลักระดำจะทึงมาแล้ลงมาถูกคือเตรียมไดมาหอดกับถ้าได้กินข้าวเช้าใช่ไหก็พอแห้งละพอเสร็จได้ลงหอดเลยสวยเติมเลยเดี๋ยวให้กินก่อน นกที่เขาได้คำว่าน,นี่แหละยังไม่ได้เห็ดเลยมือกดนค้นเดี๋ยวเขาจะมาเห็ดเมนูผัดกะเพราลงกดมันเนี่ยโอ้ยยีย่เนนด่นุกตูกลุ่มลูก うういい感う เติบนะบ่น้อยๆเลยอ้าวเธอมีพัดเธอกินเด็ดักแล้วได้ลายเติบด้วยพี่น้องอมันก็นัวดเลย กะเพราเงี้ยผู้สีแล้วมันมากนะลาบกินบางทีเอสองขาอ่าวนี่สองเธอกินยังบ่ม้๊ดอันนี้ก็บ่ม้๊ดสองเธอกินแอ้กะเพรากระเงี้ยงามดีนะเงี้ยกะเพรามันเดิอดขึ้น,น,านมาเลยงามนี่งามอยู่แล้ว มาหันเขาเอินเบิร์กนะครับไปดูไทยเีคยวเลยตั้งเก้าไก่ต้นมะกามันกินแล้วจะติดใจนะครับหาไปเมืองไทยนั่นละไปยูบ้านาเฮาเอาเผินประคันเอาขาดเจอนะัอ่นเอาโอ๋บงังไปกินใบอันนี้นี่ไปเมืองไทยพี่น้องอย่งได้แต่ว่าตั้งเก้านี่น้อยนิดโบกิ้เนยมันคิว พอไปยุไทามกากลับมาบ้านแล้วออได้ได้กินยูคนเลยเซื่อมมันมันแซ่บรสชาตินแบบนึงก็เลยติดใจกิ่นท้าคู่มืนอนะอรั้ว่าเชือ่ออะไน้ำมันหอยนี่มันมีเยอะเข้มโคนคือน้ำมันหอยพูด มกินหอมแล้วจุกสเยอะเข้าวินมนเดียวมาปรุงเยงลยแต่ต่างแจ้วพูเลย หลายบัดปรุงแล้วจะน้อย้อยอะพอดีนำเชื่อินก็นได้เรากินกับข้าเจาวหุงเข้าเชื่อมอหุงเชื่อเต่าลืมลืมมันหุงมาแตเ่เฮ้่น ร้อยแล้วฟิโน่นี่เอาซักเขาช่วกันกกันแต่พูนึงไ่ได้กินคือกินพ่มกินมีมักแแนโตมีนะนมีเรื่องนะตมอ่เอดพอโชจานุบนะมาบัดนี้ปาเข้า้อันนี้ จะเละัดกะเพานกตูมหรือว่านกกระตุกเดี๋ยวเขากินแต่ว่านี่ย่งอยู่ข้างนต้มไก่นะไปๆไปต้มกินขานึงยงขานึงาไมอก่อนเอาน้ํามานี่แซ่บนมาๆบดนี้ได้น้เอานวจากลายนโอ้คิดี้

มีกับี่มีกับห้าไข่กับชี่ไข่กับสามแปดพันเลยอืมแค <8, 000. S 1> ัน,นกินหอมนใบกะเพรานี่เเขามันโยนหอนคอเนาะเป็ดน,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 นอนหอนโอ้เขาก็หอน เจ็บเหรอคักอยู่ผัดกระเพราขอเนาะยังเขาลาบแต่เหายัางไม่ได้เห็นเดี๋ยวได้ขนาดเดี๋ยวเห็นลับอืมครกะ ินแบบบนี้ดชะอ่อนนะถวามีบ่ไข่เ,อ,เออของมากินข้าวอิ่มแล้วก็ก็จะพากันออลงไปหาโลก,กาบุรีมนีพี่น้องโลก,กาวไว้เมื่ออื่นจึงดำนะเพราะว่าน้ำเข้าในน่าจะน่านแห้งอยู่ดอกน้ำที่เ้าปานไว้ในหลังเทงเรียบร้อยพี่น้องห้า ้าดตะลุไปเลยฝนเฮอฝนยญาตกและจังสีป้านมันไว้ไหมสําหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณขอบใจพี่น้องที่เข้ามาติดตามเป็นกําลังใจเธอตลอดเด้อพี่น้องสํหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไปบ๊ายบาย